ใจเย็นๆ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ป้าแก้วจะทำงานสองหน้าที่ค่ะพี่น้อง ป้าแก้วจะมาถอนหญ้า ซอยเขาสักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้ๆที่เปลี่ยนน้ำเนาะค่ะเนาะ ป้าแก้วก็เปะ ถอนหญ้าไปน้ำจักหน่อย แล้วก็ ถุงมือใหม่ ถอยใหม่เลยได้ค่ะพี่น้องค่ะ ถอยถุงมือใหม่ยี่งาน นี่ 40 <laughs> ไปลุยกันค่ะพี่น้อง มา ถอนหญ้าน้ำกันเด้อ
มาป้าแก้ว
ใครว่างๆมาเด้อ มาเด้อ มาทำงานกันค่ะ รอบหนึ่งผ่านไปรอบสองมา ตอนนั้นป้าแก้วถอนนะฝนตกพี่น้อง แต่ตอนนี้มันไม่มีฝนแล้วจ้า ฝนไม่ตกแล้ว
ป้าแก้วตอนนี้ทำงานสองอย่าง
ทำงานสองอย่าง
ไถงานทุเรียน ปลูกถอนหญ้าด้วย
ถอนหญ้าปกติป้าแก้วจะไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะเนี่ย เพราะว่างาน ไอ้อย่างนี้ปล่อยให้คนงานทำ เอามือกระไดพี่น้องแบบนี้เห็นบ่ มาเป็นกำลังใจให้กันเด้อผู้ใดว่าง นี่ละค่ะ ตราบใดที่ยังไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งป้าแก้วก็บ่หยุดดอกพี่น้อง เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนจังสิหยุดเฮ็ด จะเกษียณแล้วถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะไม่ทำงานแล้ว จะกลับบ้านแล้ว ไปปลูกทุเรียนดีกว่า แต่วันบ่ท่านถือรางวัลที่หนึ่งพี่น้องบ่ท่านฝัน ฝันก็ยังไม่แม่นค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละ ชีวิตคนรับจ้างแบบนี้นะ ฝนตกแดดออกก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าหรอกพี่น้องเอ้ย ลำบากรู้สึกลำบากไหมเนี่ย
ลำบาก
ฮะ
ตัวมันลำบาก
ลำบากก็ไม่ลำบากแบบไหนแล้ววะ
แบบมันลำบากไงป่ะ มันทำงานไม่ทำงานก็ลำบาก ทำงานก็ลำบาก
ไม่ทำงานมันจะลำบากตรงไหน ไม่ทำงานมันก็นอน
ลำบากไม่มีอะไรกิน
อ้าว ลำบากไม่มีอะไรกินอีก
ค่ะ กูทำงานลำบากแต่มีอะไรกิน
โอ้ ป้ายังอยากกิน ป้ายังไม่ได้กินเลยงาน อยากกินอะไร วันนี้ป้าไม่เอารองเท้าบูทมา มันเปียก พอรองเท้าเปียกแล้วมันไอ้นี่ มันเจ็บเท้า เท้าเปื่อย ก็เลยใส่รองเท้าอย่างนี้มา
แม่ใครมานั่งใครมา
ปก
แม่นางมาแบบ
ติป้าจะใส่รองเท้าบูทนะป้ากลัวเจองูเห่า จ้าเอ๋งูเห่าไม่มีรองเท้าบูท วันนี้ลมมันไม่แรงเท่าไหร่
ปีนินโตก็ทมเตาจ้ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะงานป้าแก้วก็แบบนี้แหละพี่น้อง ทำเดี๋ยวก็ทำอย่างนู้นเดี๋ยวก็ทำไอ้นู่นเดี๋ยวก็ทำไอ้นี่ เดี๋ยวให้น้ำแล้วก็ที พ่นเปิดตาดอกพี่น้อง เปิดตาดอกทุเรียนเนาะค่ะป้าแก้วยังไม่ทันได้เปิดตาดอกเลยของคนอื่นเขาออกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่อันนี้เรายังไม่ได้เปิดตาดอกเลย แต่ว่าให้น้ำไปรอบนี้ละ ให้น้ำไปรอบนี้แล้วก็สิเปิดตาดอกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันว่ามันสิออกบ่ จะออกดีไหมหรือจะไม่ออก ถ้าบ่ออกนี่ก็เจ๋งเลยเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊งเลยนะนี่ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ออกจะทำยังไงแล้วว่ายังไง นะ
นะ
ถ้าเกิดว่ามันออกไม่ดีจะทำยังไง
ยังไม่รู้ปลาทำ
เอามันต้องรู้มั่งดิรู้ช่วยป้ามั่งดิ รู้แต่เวลามัน ลูกหรือไม่ลูกหรือดอกมันไม่ดอก
ไม่เดาก็ทำอีกป้า
จะทำยังไงอะทำอีกมันเลยเวลา ฮะ เขามีช่วงเวลาของเขาอยู่อ่ะ เออ เขาไม่ใช่ว่าไม่ออกแล้วอยากทำตอนไหนก็ได้ ช่วงเวลาเขาก็มี
อ๋อ ยังไม่ออกแต่เวลา ไม่ออก
มันจะออกไหมล่ะ
ออก
เดี๋ยวมาลุ่นซอยป้าแก้วด้วยพี่น้องว่ามันสิออกหรือบ่ออก ป้าแก้วก็อยากให้มันออก
เดือนนาก็ออกหมด
ออกหมดก็
เออถ้าเล่นไม่ออกลูกคนออก
ฮะ คนออกเพราะโดนไล่ออกค่ะพี่น้องเฮ็ดทุเรียนบ่ออก
เล่นไม่ออกคนออก
เฮ็ดทุเรียนบ่ออกดอกก็สิโดนไล่ออกเลยบัดทีเนี้ยเฮ็ดจังใดนี่สิบ่ตกงานบ่บัดนี้ โอ้ยชีวิตนี่ทำไมมันลำบากแบบนี้เนาะ มันไม่ได้ง่ายค่ะทุกคนค่ะ กว่ามันจะออกมาเป็นดอกเป็นลูกนี่ ออกมาเป็นลูกก็ต้องทำให้มันสวยอีก ทำไม่สวยก็ไม่ได้เบอร์เออีก บ่สวยก็จะเป็นตกใส่ค่ะพี่น้องค่ะ ตกไซส์เราก็จะขายไม่ได้ราคาอีกค่ะทุกคน ป้าว่ามันถอนง่ายอยู่นะเนี่ย มันไม่ได้ถอนยากเลยเนี่ย ใช่ไหมตี เฮ้ยตี
เนี่ย
มันถอนยากหรือมันถอนง่าย
นะคะ
มันก็ไม่ได้ยากนะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวพอมันออกดอกแล้วก็จะหยอดปุ๋ยอีกรอบนึงค่ะ พี่น้อง ประมาณนี้แหละค่ะ พี่น้องคะ หน้างานป้าแก้วค่ะ พี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดว่างมาเฮ็ดเวียกนำกัน